เมื่อกี้เขา
สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เออเพราะไม่เป็นไรถ้าปุ๊มียืมไปปุ๊ก็ได้ปุ๊มีเนาะ
กับข้าวนะคะก็
สีม่วงน่ะ
มีลวกผักมีอ่อมปลาดุกมีต้มจืดมีผัด
เออ เพราะว่าเออ ถ้าเราใส่สีฟ้าได้อยู่ ถ้าเราใส่สีฟ้าได้อยู่
ผัดอะไรนะ
ทีเนี้ย
ผัดไทยนะคะ
งั้นเออแบ่งหลายสีใช่ก็แบ่งแบ่งเด็ก
มีผัดไทยเนาะ
ไปอยู่ทีม
ป้าค่ะ
อ่าน้าน้าผมก็เนี่ย
สีสีฟ้า
กินข้าวด้วยกันนะคะ
เพราะว่าเรามีสีม่วงไม่กี่ตัวเองเออ
มีคนละตัวนะนะค่อยก็มี
เนี่ยอันนี้นี่ เพราะว่าของของเจ้าน่ะ สีฟ้าหมดเลย
นี่นะคะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมเจ้าสีฟ้าหมดเลยทั้งลูกทั้งแม่และเจ้าน่ะ
อันนี้ ลวกผักขมที่แม่ดาเก็บมาจากสวนดอกไม้นะคะอร่อยมากเลยนะคะลุงพันธุ์ลองซิ
เออ เออแต่ของคอยน่ะ สีม่วงทั้งเสื้อผมครบเลย
ก็เจ้า
เบิ้ง
ใส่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 
ลวกสามแม่ลูกข่อยสองแม่ลูก
นี่นี่แม่ดากินเกือบหมดแล้ว
เออก็ยืมของเจ้ามา
ปลาตัวเรืออยู่บ่
แล้วก็อันนี้ก็ต้มจืดนะคะ
เออเอาเออเอออย่างนั้นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกัน
ก็เจ้าสามคน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ
ม่วงมันเป็นสีไหน
อืม
สีม่วงมีเด้ของเฮาของเฮา
ผัดไทยนะคะ
ก็มีหมด
แล้วก็
มี
ทุกคนน่ะแหละ
อ่อมปลาดุกนะคะอ่อมปลาดุกบ้านเฮานะคะ
เออ
แล้วก็ผัดหมูใส่ถั่วงอกนะคะ
ก็มีคนละตัวก็มีหมดทุกคนน่ะแหละ
อันนี้บอลพักอมนี่
สีฟ้าก็สองแม่ลูกก็มี
แมน
สีม่วงก็สองแม่ลูกก็มี
พอดีแม่ดาไปรดน้ำ ดอกคอสมอสนะคะมีผักขมแม่ดาก็เลยเก็บมาลวกอุ้ยเจ็บหลาย
ก็มีคนละตัวแต่ค่อยมีตัวเดียวนะ
ก็เจ้าคนเดียวเว้ยยาย
ก็เจ้าลำคนเดียว
แต่ค่อยยังงงสีว่ามันเป็นสีไหนอยู่นะ
อันนี้
เอา
ไม่ค่อยได้ใส่ก็งงเนาะ
เออ มันมีอยู่สีม่วง เราไม่ค่อยได้ใส่ลำ
อืม อืม
แหมกินข้าวจูจีกันนะ
มา
จ้า
ปู
โอเคคู่นี้เอาจำมัดกันเนอะคู่นี้จำมัดกันเนอะ
มาได้มา เอ้ย
คู่จิ้นคู่จิ้ม
เอาเอากล้องมาไว้ทางพี่เนี่ย
เออ
เอากล้องผมมาไว้ทางพี่เนี่ย
ทำไมอะ
หืม
ทำไมอะ
มันจะได้เห็นทางน้องดาด้านะ เห็นหลังดาด้ายังเห็นทั้งหน้าเอา
อื ม
ตั้งเป็นมาตั้งกล้องแบบนี้
อืม
จ้า
ไอ้นั่นไอ้นั่นได้ตั้งไหม
รวมยอดให้พี่หน่อยเขาจะ
ฮะไอ้นั่นได้
เฮ้ย
โอน
ตั้งไหม
ให้
ไม่
พี่แอ
แล้ว
ไม่ได้ตั้ง
นกล้องพี่แอนได้ตั้งไหม
พี่ส่งบัญชีบริษัท
ไม่ตั้งค่ะ
มีปิ้ง
ให้เขา
หมู
ขอบคุณทางไปในบ้านเด้อนะครับ
อ่ะมิชลิงกันนะสองคนนะ
อืมไข่ดาว
ครับครับ
บิชลิง
มิชลิงกันนะ
กินข้าว
คู่จิ้น
ดาดา
คู่จิ้ม
ดาดา
อืม
คู่จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
แมน
เลยแต่ดาด้าดาด้าดาด้าไม่อะไรสักที
พี่ดูทุกทุก
อืม
กำลังกินข้าวอยู่
ช่องเลยจ้าอยู่
ก้างก้าง
ที่จำปาดงรักทุกคนจะโอ
แกงอ่อนปลาดุกหรือแท้นะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะกินหมดเนาะ
กาสจะไปหาอยู่
ลวกครับผมนี่แซ่บคอยกินกินมดจาน
พอใจเรา
เดี๋ยวดิอื้อหือ
ปิดประตู เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วข้าศึกโจมตีโอ้ไม่ใช่ข้าศึก
อะไรอะไร
อันนี้คืออะไร
กินข้าวกินปลาอิ่มแล้วเราก็ช่วยกันนะคะ
อ่ามัน เหลืองครับ
อัน
ขน
เหลือง
นั้นเป็นเป็นเป็นอะไรนะ
ตุ้ง
เอาวางข้างบนได้อยู่เนาะ
เออ เออเออเดี๋ยวหาอะไรลง มันเป็นอันนี้ไงลงขยะ อันโคมเอาไปด้วยบอกปุ๊
หึ
โคม
เออ
มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องมาใส่ข้างล่างมันมีกล่องใหญ่หนึ่ง
เหรอ
อืม
อะเดี๋ยวมันจะอันข้างบนได้อยู่นะ
เอาตัวนี้ขึ้นซะก่อน
จ้าเอากล่องใหญ่มาใส่ก่อน
เออนะไว้อยู่เนาะได้ได้ได้
โอ้ยละ
มันหนัก
มันบ่นักดอกแต่ว่าข่อย
มันสิเหนียวลัน
เดี๋ยวลั่นปัดลั่นปัด
แขนข่อยมันโอเค
อืม
อุ้ย
นี่นี่จะแบบนี้
ใส่ยาว
เออใส่ยาแบบนี้
นะ
ยาวอะ
อะ
เอา
อะอะไป เอาโคมมารองตรงนี้อันหนึงเออ
ตัว
มาเลยจ้ะ
นี่นี่เทิร์นเทิร์นเทิร์นเออ มีสามโอ้เออดาดาต้องจับไปแล้วดาดาเอ้ย
แล้วใครจะจับไป
เออ นี่ไงต้องมีคนจับไปนะ
ไปได้ไหม
ได้ได้ได้
ต้องเป็น
เออ
ดันดันมาตรงนี้
เอาใส่อันเดียวพอเอาจับเด้อจับเด้อจับไปเด้อ
ฮะ
มันเป็นไม้หนึ่งไหนอันนี้นะมันหักไหน
มันจีฮักก็จะฮักค่อยเอาไป
ลงลง ลง
อ๋อเอาลงไว้ก่อน อืม ถือไป
มันจับไอ้ขึ้นไปคนหนึ่งได้อยู่
เอานี้เอานี้ เอาไปเป็นกรณีพิเศษเลย
ขึ้นไปคนหนึ่งได้อยู่แล้วก็จับน้อย
มันตกหักอันละ
เดี๋ยวไหม
ผู้ชายน่ะเสียบได้
มาค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มา
เห็นบ่บอกขาบอยู่ในปากมันน่ะไปทายมันน่ะนะ
ทำภารกิจนะคะ
ไม่ใช่อันนั้นนะ
เออ
เอียงอีกบาทที่นี่นะบอกไม่แห้งบ้าอยู่ในมือแท้ๆ
เฮ็ดให้แหน่
โอ้ยลากสีพองล่มแล้วเนาะ
เฮ็ดจังได
จะแม่นเนาะสวดิเนาะ
นี่นะคะประดับ
เออ เฮ็ดให้สวแหน่
เตรียม เตรียมนะ
สวบ่รู้
เสียบต้นขัดมอนนะสิ
อ๋อเสียบ
โฟนสันไง
ก่อนที่มีสวัสดีจ้า
แต่พวกมันสันใหญ่
ไปปัวไอ้พาไปเอาเพี้ยงมาอีกละ
ไปเมื่อขึ้นโอ้ยเดี๋ยวไปจ่ายเงินไอ้พิเศษก่อน
เออ มีบ่ มีบ่ มียังข่อยบ่
สร้างก็สิหายอยู่เสือกันไปย่างกันมาอยู่น่ะ
นี่นะคะ
อีหยัง
เพื่อนพัน
เสียบแล้ว
มาเยอะ
มามาพ่อใหญ่พันธุ์มาเสียบไปเขาเจ้าเลยนี่
ยากมันบ่ได้นี่
โอ
อันมองไม่ได้ให้เสียบก็จะไม่เสียให้มันเสียน้ำหนักมือเนาะคุณ
้
เออ
มองมีให้เสียบน่ะ
เอามันจะเอ็ดของของแบบรูปของมัน
ทำตัวอย่าง
เทียบยากมันบ่ได้นี่
เอ็ดเอ็ดรูปแบบแบบของมัน
โอ้ยเฟี้ยงอันนั้นมันบ่แหนนมันก็เสียบง่ายหรอกบักค่อยเสียบ
โอ้
เบิ้งเบิ้งมันเสียบเบิ้งแล้วเบิ้งเบิ้งเด้อ
ยเนาะ
คลิปนี้มีแต่เสียบตะคลิป
เทียบยากบ่ได้นี่
ก่อนมันแน่นมันคือว่าเสีย
ยาก
เขาไว้ถ้ามันเลิกเลิกได้มือเด้อ
ก็มันแน่นๆแล้วเขาอัดแน่นๆเขาว่างทุกคน
เฮ็ดให้มันเลิกเลิกได้ลูกเอ้ยซื้อแล้วมันแซ่แล้วแซ่บได้
เออเหมือนดำหน้าน่ะละเออนั่นละ
เอซื้อได้
เราไม่ไงอ้วนจะได้ว่าจะสิแข็งแรงนะ
ดำหน้าน่ะ
เออจำนั่นล่ะ
อ่า
อ้วน
มาเบิ่งผู้เพื่อนเธอเอทำ
ร้อยล้ำเนาะ
เทียบยากกับบ่ได้นี่
มันก็เสียง่ายเหรอวะ
ไปผมทำอะไรครับ
ไป
มาแล้ว
เสียบ
ไป
ครับ
เสียบเสียบ
ไปซอยก็เจ้าไปเสียบให้เขาเจ้าด้วยฮะนะ
เสียบพระเจ้า
เออไปโทรมาหากันที่แล้ว
เสียบบ่
เออ
ไปลองเสียบเบางนู้นลุงพันธุ์
อันนี้ไหน
แม่นแล้ว
โอ้มืออาชีพเพิ่นเห็นแล้วนั่น
มืออาชีพให้แล้ว
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
พอใส่บ้านปุ๊ยาชิไม่น้อย ให้พิเศษมา
โอ้ มาอีกแล้วมาเด้อมาเด้อยาชิไปแต่บ้านปุ๊เอ้ย
บ่ได้เสียบยากกว่านั้น
ไปในบ้านอยู่ใส่เออเรามานะอันนี้นะเอาอยู่ค่ะโอ้ มันย้อนแสง
อยู่บ่
เออ
เอาบ่หดน้ำมันก็ตายแล้วเนาะ
มันตาย
โอ
สีไส้แหงเหรอที่ไม่ใช่รู้
้ ยคนละ
มันตายแล้วแหละ
เอาบ่ไปหดน้ำมันเนาะมันก็ตายแล้วเนาะ
เจ้าบ่หดน้ำมันซะละ
ว้าจำว่าสีไส้รู้กับเป็นเนาะว่ะ
ไม้บ่หดน้ำมันก็
หนน้ำแห่งดินทรายแห่งไปเบิด
ตายแล้ว
อยากหมอนตายหมด
ร่วมตะเล้งเช้งนะ
มัน
โอ
อ้ย่าเชะ
แต่ของลุงอัดแน่นเลยเนาะแบบโอ้โหแน่นเลยของลุง
โอ้ มึงก็เสียบงามแต่ว่าสีฟ้า
นั่นเมือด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 มึงอย่าไปจับแล้วเมือดเหรอ
เขาบ่ได้ใส่แค่แห้งได้เสียบนะเขาต้องใส่สมองพร้อม
ใช่ยังแน่สนะ
แม่วันที่สิบเอ็ด
ชีวิตเก็บ
โอ้มีเป็นพวกครบเดือนไหน
เก็บข้าวของคืน ที่เดิมนะคะ
เอากระบอกเอฟซีมาเก็บเสียงซอยตัว
เบิ่งหมู่นี่ลุงพันธุ์เบิ่งหมู่มันนี่
อืม
อันนั้นนะอย่าไปเบิ่ง
อ๋อ อันอันนั้นน่ะไม่เบิ่งบ่ไม่ได้ไม่ได้ให้เบิ่งตัวอย่างบ่นั่นน่ะ
มันบ่ถูกทาง เสียบหาเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ้องให้เสียบก็คือบ้องพุ่น
โอ้เฮ็ดเฮ็ด อ่า
เดี๋ยวขอดูตัวอย่าง
อ้าออกแล้วก็เสียบ
ตัวอย่างแล้ว
เก็บของแล้วเฮ้ย
ลงเลยตัวนั้นน่ะ
เราก็มาเสียบฝั่งนี้ตัว
พุ่นพุ่นเอาสีพุ่นเด้อ
อ๋อ
ใส่แหกออกแล้วก็เสียบ
จ้า
กองฟางเราหมดเลยเหรอป้า
ได้ค่ะมาวันที่เก้าค่ะแม่วันที่เก้าที่สิบค่ะ
โอ
บอกกัน้ว่าตั้งแต่ที่เจ็ดที่แปดพี่ก็ได้ครับกลางเต้นซอยบ้าง
พวกพวกอะไรแบบเปรตค่ะ
อันตัวตัวตัวฟังฟังพี่เพิ่นให้เอาสีพุ่นปะลุงพันธุ์สีพุ่นประทานในไข่
โอ้บ่าวมืดเสียบผู้เดียวก็ได้
เดี๋ยวให้เบิ่งชื่อนะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวคอยเสียบจึงจะไปเฮ็ดฝ้าแทนคอยไป
บ่แล้ว
นั่น
เออยาเซมาทำไมไอ้เปรี้ยวมันอยากกิน
มันแกล้งได้แต่ย่าเนี่ยให้มันแกล้งไป
อยากเหม็นยังก็เหม็นเนาะเกรงใจมันจะย่อยเลย
วันหลังก็เอาเอาไม้ขัดมอนหวดก้น
หล่อเอาตะเขามาหล่อมันลงมา
อยู่อยู่ในห้องยังโทรตามไปน่ะ
เอาตะเขาหล่อมันลงมาได้ไหมเว้ยเมื่อไปกินข้าวไปลูกเกิน
มันหวานบ่แอปเปิล
บ่แม่นดอกจะคายคอยนี่ละ
แต่คอยกินแต่อันนี้นะอันนี้มันแซ่บ
ไม่ได้มาบูย
อะไร
ไปหัวหน้ำต้นไม้ไปมาดับ
กันยังให้ลูกได้พร้อม
เป็นหยังคือว่าไปเป็นหยังคือละเลยหนาที่เอา
ไล่ออกโดนไล่ออกแล้วโดนไล่ออกแล้ว
เป็นหยังคือละเลยหนาที่
คอยเป็นหัวหน้าห้องเขาก็มาเลยนะ
ยาเพิ่งที่ทำร้ายร่างกาย
มา
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เมื่อเงื่อนซ้ำนี่ก็ไปหัว
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มี FC
โอ้โหแม่
สวัสดีค่ะ
พี่ทวีประชุม
เออ
เออให้จ่ายแกเลยบอกชื่อว่าชื่ออะไร
ช่วงนี้มาดามไม่
เพราะของข่อยจะมีเฉพาะ
ประชุมงาน
ที่มันเป็น
เขาบอกว่าไอ้ป้ามันดีก้ามีระวงใช่ไหมขายพวงมาลัยด้วยดีไหมคะ
ช่วงนี้ลา
บอกว่า